ทีนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้บล็อกตัวนี้นะคะบล็อกตัวนี้นะคะเราจะ เอาออกมาก่อนนะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ นี่ 3 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำการแช่น้ำก่อนเลยทั้ง 3 ชิ้นนะคะ แช่น้ำให้มันเปียกน้ำนิดนึงอะค่ะนะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะ แค่ให้มันผ่านน้ำนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ เขย่านิดนึง อย่าให้น้ำมันค้างอยู่ในนี้เยอะเกินไป เพราะมันจะทำให้ข้าวแฉะนะคะ ใส่อันนี้ลงไปค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาข้าวใส่ลงไปเลยนะคะ ปั้นข้าว ใส่ลงไปค่ะนะคะ แบบนี้ ใส่ให้เต็มนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับเวลาที่เราปั้นข้าวทิ้งไว้นะคะ เพื่อปั้นข้าวห่อสาหร่ายนะคะ มันจะทำให้เราห่อง่ายเนาะเวลาเราไปเปิดร้านเราก็จะเตรียมข้าวหน้านี้ไว้เยอะๆนะคะ แล้วพอเวลาเราไปเปิดร้านเนี่ยนะคะ เราก็แค่ตัดแล้วก็แต่งหน้านะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ วางเข้าไปเลยค่ะนะคะ วางแล้วก็กดลงค่ะนะคะ กดลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดออกนะคะ เกลี่ยตรงนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วคว่ำหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ คว่ำหน้า ดันค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดลงไปดันยกขึ้นมาค่ะนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็ยกอีกอันนึงนะคะเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปห่อสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลขอ อนุญาตนะคะทำคลิปถัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยววิธีการห่อสาหร่ายจะห่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ sorry forget you have to take photo.